เราจะมาพูดถึงขีปนาวุธร่อนแบบโจมตีระยะไกลนะครับ ที่ผมได้นำมาพูดใน อี พี นี้นะครับ เพราะในช่วงที่ผมกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่ ผมก็ได้ไปเจอขีปนาวุธร่อน เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด JASSM แต่ที่น่าสนใจนะครับ มันเป็นหนึ่งในขีปนาวุธร่อนที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงที่สำคัญนะครับ เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด JASSM เป็นขีปนาวุธร่อนโจมตีพิสัยไกล ซึ่งอยู่ในโครงการลับของสหรัฐอเมริกาที่พัฒนาโดยบริษัท Lockheed Martin นะครับ พัฒนาให้กับกองทัพสหรัฐ เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด มันมีอยู่หลายรุ่นที่ถูกพัฒนาออกมา ขีปนาวุธร่อนในรุ่นนี้นะครับ ก็ยังถูกใช้งานจริงมาแล้ว เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด ในรุ่นที่น่าสนใจนะครับ เป็นรุ่นล่าสุดที่กำลังอยู่ในช่วงพัฒนา คือรุ่น เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด เอ็กซ์ อาร์ เพราะเมื่อไม่นานมานี้นะครับ Lockheed Martin ได้เปิดเผยข้อมูลบางส่วนที่เป็นรุ่น เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด เอ็กซ์ อาร์ ในรุ่นล่าสุดนะครับ โดยที่เราจะมาพูดถึงระบบของมันว่ามันเป็นขีปนาวุธที่ไฮเทคแค่ไหนก่อนจะไปรับชมนะครับ การที่เพื่อนๆกดไลค์คนละหนึ่งไลค์ก็ถือเป็นการสนับสนุนช่องเราโดยตรง เพราะงั้นอย่าลืมกดไลค์กันนะครับ ขีปนาวุธร่อน เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด JASSM มันถูกพัฒนาขึ้นมาให้เป็นขีปนาวุธร่อนขนาดใหญ่ พร้อมติดตั้งหัวรบเจาะเกราะขนาด หนึ่งพัน ปอนด์ หรือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด JASSM ขีปนาวุธรุ่นนี้เข้าประจำการกับกองทัพอากาศสหรัฐที่จะอยู่ในช่วงปี สองพันเก้า สหรัฐอเมริกาก็ยังได้ส่งออกให้กับต่างประเทศด้วยนะครับประเทศที่ได้รับขีปนาวุธร่อนรุ่นนี้ได้แก่ออสเตรีย ฟินแลนด์ และโปแลนด์นะครับ ได้รับเข้าประจำการกับกองทัพในช่วงปี สองพันสิบสี่ ซึ่งได้รับรุ่นที่ถูกอัปเกรดใหม่ที่มีพิสัยการโจมตีที่ไกลขึ้น คือรุ่น เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด บี แจ๊ส อี อาร์ ขีปนาวุธร่อน เอ จี เอ็ม ก็ยังมีรุ่นที่ใช้ในการต่อต้านเรือด้วยนะครับ โดยที่เป็นรุ่นย่อยของ เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด ซี ในรุ่นนี้อยู่ในช่วงปี สองพันสิบแปด นะครับ ในปี สองพันสิบหก บริษัท Lockheed Martin ได้ส่งมอบขีปนาวุธร่อนแจ๊สให้กับกองทัพอากาศสหรัฐ โดยที่จะมีทั้งสองรุ่นนะครับ ที่กองทัพอากาศสหรัฐได้นำเข้าประจำการมากถึง สองพัน ลูก ในเดือนสิงหาคมนะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ มีรายงานว่าสหรัฐอเมริกากำลังอยู่ในช่วงพิจารณา โดยที่จะส่ง เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด แจ๊สให้กับยูเครน เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด นะครับ ถูกผลิตขึ้นในช่วงปี สองพันหก ส่วน เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด บี สอง ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ในรุ่น หนึ่งห้าแปด บี ข้อมูลจากงบประมาณในปี สองพันยี่สิบ มีงบประมาณ หนึ่งล้านสี่หมื่น เหรียญสหรัฐ และงบประมาณในปี สองพันยี่สิบ ที่จะเป็นรุ่น เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด บี สอง นะครับ มีงบประมาณอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐ ในช่วงที่กองทัพอากาศสหรัฐกำลังพัฒนา เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด ซึ่งส่งผลให้มีการพัฒนาขีปนาวุธในรุ่นใหม่ออกมา โดยจะเป็นรุ่น เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด บี แจ๊ส อี อาร์ แต่ในปี สองพันสอง นะครับ มันถูกกำหนดชื่อให้เป็น เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด บี ในรุ่นนี้นะครับ มันถูกอัปเกรดเครื่องยนต์ใหม่ ทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น และปริมาณเชื้อเพลิงที่มากขึ้น ซึ่งทำให้ เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด บี มีพิสัยการโจมตีที่ไกลมากขึ้น มันมีระยะโจมตีมากกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ไมล์ หรือประมาณ เก้าร้ ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร เมื่อเรานำมาเปรียบเทียบกับ เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด ในรุ่นธรรมดา ที่มีพิสัยการโจมตีประมาณ สองร้อยสามสิบ ไมล์ หรือประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร แต่ในรุ่น เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด บี มันก็ได้รับการอัปเกรดใหม่ ที่มันได้รับการอัปเกรดหัวรบนำวิถีแบบใหม่นะครับ และมีการอัปเกรดเครื่องยนต์ใหม่ ทำให้ขีปนาวุธร่อน เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด บี ในรุ่น อี อาร์ มีพิสัยการโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น หกร้อยยี่สิบ ไมล์ หรือประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตร แต่ในรุ่น อี อาร์ นะครับ มันมีฮาร์ดแวร์คล้ายกับรุ่นเดิมประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และซอฟต์แวร์ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต้นแบบขีปนาวุธร่อนรุ่น อี อาร์ มันได้รับการทดสอบกับเครื่องบินทิ้งระเบิด บี หนึ่ง หลังจากนั้นนะครับ ในช่วงปี สองพันสิบสี่ เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด บี แจ๊ส อี อาร์ เข้าประจำการกับกองทัพอากาศสหรัฐ แต่ในช่วงแรกจะมีแค่ บี หนึ่ง ที่สามารถใช้งานได้ แต่หลังจากนั้นมันก็ถูกพัฒนาและปรับปรุงให้สามารถใช้งานกับเครื่องบินรุ่นอื่นได้ ที่ไม่ว่าจะเป็น บี ห้าสิบสอง เอฟ สิบห้า บี และ เอฟ สิบหก นะครับเครื่องบินทิ้งระเบิด บี หนึ่ง สามารถบรรทุกขีปนาวุธร่อนในรุ่น อี อาร์ ได้ บรรทุกได้สูงสุด ยี่สิบสี่ ลูก และ บี ทู นะครับ สามารถบรรทุกได้ สิบหก ลูก ซึ่งรวมถึง บี ห้าสิบสอง ก็สามารถบรรทุกได้ ยี่สิบ ลูก โดยการติดตั้งภายใน แปด ลูก และภายนอกของเครื่องบิน สิบสอง ลูก และนอกจากนี้นะครับ เครื่องบินขับไล่ของกองทัพสหรัฐก็สามารถติดตั้งได้เช่นกัน ที่ไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ สิบแปด อี เอฟ และ เอฟ สามสิบห้า ซี ของกองทัพเรือสหรัฐ ในเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นนะครับ ขีปนาวุธร่อนก็จะถูกปรับปรุงให้สามารถใช้งานได้ ในช่วงปี สองพันสิบห้า นะครับ ขีปนาวุธร่อน เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด บี แจ๊ส อี อาร์ ขีปนาวุธร่อนในรุ่นนี้มีความเหมาะสมที่สุดที่มันจะได้รับการติดตั้งขีปนาวุธไมโครเวฟขั้นสูงในรูปแบบการต่อต้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์ โดยที่มันจะได้รับการติดตั้งเทคโนโลยีสงครามอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นอาวุธทำลายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยการใช้พลังงานไมโครเวฟกำลังสูง ถ้าพูดให้เพื่อนๆเห็นภาพนะครับ มันจะเป็นอาวุธเลเซอร์ ในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ บริษัท Lockheed Martin ได้เปิดตัวขีปนาวุธร่อนรุ่นใหม่ ในรุ่นนี้นะครับ มันมีชื่อว่า เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด เอ็กซ์ อาร์ ที่จะมีพิสัยการบินที่ไกลขึ้น ซึ่งมันจะมีขนาดที่ยาวขึ้นนะครับ พร้อมกับบรรทุกเชื้อเพลิงได้มากขึ้น ข้อมูลส่วนใหญ่ของ เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด เอ็กซ์ อาร์ ในปัจจุบันนี้กำลังอยู่ในช่วงพัฒนาและเป็นความลับนะครับ แต่มีการคาดว่าในรุ่นนี้มันไม่สามารถติดตั้งกับ เอฟ สิบหก ได้ เนื่องจากมีขนาดที่ใหญ่และน้ำหนักที่มากขึ้นรุ่น เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด ซี แอล อาร์ เอส เอ็ม เป็นขีปนาวุธร่อนต่อต้านเรือพิสัยไกลนะครับ ที่พัฒนาต่อจากรุ่น เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด บี แซด อี อาร์ ซึ่งมันมีความสามารถในการกำหนดเป้าหมายแบบอัตโนมัติได้ และมีระบบที่ซับซ้อนมากขึ้น เอ จี เอ็ม หนึ่งห้าแปด ซี แอล อาร์ เอส เอ็ม มันเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือที่จะมีความแตกต่างจากขีปนาวุธในรุ่นอื่นนะครับ เพราะมันสามารถกำหนดเป้าหมายได้แบบอัตโนมัติ และมันสามารถรับส่งข้อมูลการกำหนดเป้าหมายบนเรือรบได้ เทคโนโลยีที่ทำให้มันโจมตีได้อย่างแม่นยำนะครับ มันได้รับการติดตั้งระบบ จี พี เอส และการรับส่งข้อมูลกับดาวเทียม ซึ่งมันสามารถระบุตำแหน่งได้ทั่วโลก การระบุเป้าหมายด้วยดาวเทียมนะครับ ซึ่งมันทำให้ขีปนาวุธรุ่นนี้มีความแตกต่างจากขีปนาวุธทั่วไป ถึงแม้ว่าเรือรบที่เป็นเป้าหมายกำลังเคลื่อนที่ ขีปนาวุธร่อนก็โจมตีได้อย่างแม่นยำ รุ่น LRASM นะครับ มันได้รับการพัฒนาและรวมเอาเทคโนโลยีที่มีพื้นฐานจากรุ่น ER รวมเข้าไว้ด้วยกันนะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็น RF แบบ passive หลายโหมด ระบบ Data Link และเครื่องวัดระยะความสูงของอาวุธทั้งพลังงานเชื้อเพลิงที่ได้รับการอัปเกรดใหม่ ขีปนาวุธร่อนรุ่นนี้นะครับ สามารถสั่งการการโจมตีได้หลายรูปแบบนะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นการสั่งการจากเครื่องบินที่ปล่อยขีปนาวุธร่อน ด้วยการสั่งการผ่าน Data Link หรือจะสั่งการโจมตีผ่านเรือรบก็ได้นะครับ หรือการกำหนดเป้าหมายของขีปนาวุธเอง ผ่านการใช้งานแบบอัตโนมัติ ในช่วงที่ค้นหาเป้าหมายนะครับ ขีปนาวุธร่อน LRASM มันจะค้นหาเป้าหมายที่ระดับความสูงปานกลาง หลังจากนั้นนะครับ มันจะบินร่อนในระดับที่ต่ำเพื่อการหลบเรดาร์และการโจมตีจากขีปนาวุธป้องกันของศัตรู แต่ในรุ่น AGM หนึ่งห้าแปด บี JASSM-ER มันจะมีพิสัยไกลกว่านะครับ ที่มีพิสัยประมาณ ห้าร้อย ไมล์ทะเล หรือ เก้าร้อยสามสิบ กิโลเมตร แต่ AGM หนึ่งห้าแปด C LRASM มันมีระยะการโจมตีที่สั้นกว่านะครับ เนื่องจากมันได้รับการติดตั้งระบบอื่นเข้าไป ที่ไม่ว่าจะเป็นระบบนำทาง เซ็นเซอร์ เรดาร์แบบ passive จากข้อมูลของ Lockheed Martin ที่ได้เปิดเผยออกมานะครับ มันจะมีระยะการโจมตีประมาณ สองร้อย ไมล์ทะเล หรือประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับ ขีปนาวุธร่อนในรุ่นนี้นะครับ มันได้รับการติดตั้งระบบป้องกันทางสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งก็มีระบบค้นหาด้วยอินฟราเรดด้วยนะครับ และเซ็นเซอร์การแจ้งเตือนเรดาร์ที่รวมถึงซอฟต์แวร์ เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ ขีปนาวุธร่อนก็สามารถรับส่งข้อมูลภาพแบบเรียลไทม์ได้ ในช่วงที่ทำการโจมตีด้วยขีปนาวุธมากกว่า หนึ่ง ลูกนะครับ ขีปนาวุธร่อนในรุ่นนี้ก็สามารถทำงานร่วมกันได้ และการแบ่งปันข้อมูลซึ่งกันและกัน เพื่อประสานงานการโจมตีเป็นกลุ่มนะครับ ขีปนาวุธร่อน LRASM มันก็ยังไม่ส่งสัญญาณออกไปในช่วงการโจมตีทำให้การตรวจจับจากฝ่ายศัตรูเป็นไปได้ยาก และขีปนาวุธยังมีค่า อาร์ ซี เอส ที่ต่ำและลายเส้น ไอ อาร์ ที่ต่ำนะครับ ในช่วงการโจมตีนะครับ ถึงแม้ว่าเรือของศัตรูจะทำการล่อเป้า เพื่อการโจมตีพลาดเป้า LRASM นะครับ มันมีระบบค้นหาแบบหลายโหมด ซึ่งมันมีความสามารถแยกแยะได้นะครับ ทั้งเรื่องของการค้นหาเป้าหมายเองได้ โดยใช้ระบบอัตโนมัติ ที่จะใช้เรดาร์ตรวจจับตำแหน่งแบบ passive ซึ่งมันก็สามารถโจมตีเป้าหมายบนบกได้ด้วยนะครับ ขีปนาวุธร่อน LRASM มันได้รับการออกแบบมาให้สามารถใช้งานได้กับระบบปล่อยแนวตั้ง Mark สี่สิบเอ็ด ที่ใช้กับกองทัพเรือสหรัฐนะครับ สำหรับการปล่อยขีปนาวุธร่อนจากผิวน้ำนะครับ LRASM มันจะได้รับการติดตั้งจรวดเสริม เอ็ม เค หนึ่งหนึ่งสี่ โดยมันถูกดัดแปลงมาเพื่อขีปนาวุธร่อนนะครับ และจะถูกปล่อยไปในความสูงที่เหมาะสม แต่ผู้พัฒนาอย่าง Lockheed Martin มีแผนที่จะทำให้มันสามารถใช้งานได้กับเรือดำน้ำซึ่งรวมถึงการติดตั้งกับเครื่องยิงกระสุนแบบกระป๋องสำหรับเรือรบขนาดเล็กนะครับ แต่ในปัจจุบัน LRASM มันถูกใช้กับเครื่องบินเท่านั้นนะครับ ที่มันถูกติดตั้งกับ เอฟ เอ สิบแปด อี เอฟ และเครื่องบิน บี หนึ่ง บี หนึ่ง สามารถบรรทุก LRASM ได้ ยี่สิบสี่ ลูกนะครับ และในช่วงปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ขีปนาวุธร่อน LRASM มันจะสามารถใช้งานกับเครื่องบินตรวจการทางทะเลได้ในรุ่น พี แปด นะครับ กองทัพสหรัฐอเมริกา มีแผนที่จะอัปเกรดขีปนาวุธร่อนที่มันจะมีหน้าที่หลากหลายมากขึ้น ที่ไม่ว่าจะเป็นอาวุธโจมตีภาคพื้นดินและบนเรือนะครับ ที่ไม่ใช่แค่ขีปนาวุธต่อต้านเรือ โดยที่มันอาจจะถูกลดขนาดหัวรบลงนะครับ ที่จะทำให้มันสามารถเพิ่มระยะการโจมตีได้ประมาณ สามร้อย ไมล์หรือ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรทำให้มันมีระยะการโจมตีเป็น หนึ่งพัน ไมล์หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรนะครับ แต่มันก็ยังมีประสิทธิภาพมากพอที่จะทำลายหรือหยุดเรือรบได้ กองทัพสหรัฐยังคาดว่าขีปนาวุธร่อนเพียงลูกเดียว มันจะเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับกองทัพเรือได้มากขึ้น โดยเป็นการอัปเกรดให้มันมีบทบาทเพิ่มขึ้นนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ถ้าข้อมูลผมผิดพลาดเพื่อนๆเพิ่มเติมได้เลยนะครับ และเราค่อยเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ